สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่นะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 30 ธันวานี้นะคะสวัสดีค่ะน้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนี้
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแม็กบางนั่งครับ
ค่ะมาจากใครโขนไหนคะน้อง
ครับ พ่อโจโกจตุมาศก่อสร้างครับ
พ่อจกจตุมาศก่อสร้างนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อโนตเซมพยัคฆ์บูรพาเล็กกับวงเล็บเน้นตั้ง
โคโนแซมพยัคฆ์บูรพาเล็กหรือว่าเณรถั้งนะคะเณรถั้งอายุกี่ปีแล้วน้อง
ครับ 19ครับ
19 ปีแล้วยังเล่ายังสดสมบูรณ์นะคะชนมากี่ครั้งแล้วน้อง
ครับผม ครับ 6 ครั้งครับ
6 ครั้งล่าสุดนี่ชนะที่ไหน
ชนะจากตุงตรงครับ
ชนะถุงซ่องกี่นาทีพอจำได้ไหม
20ว่าครับ
20 กว่านาทีปิดจบปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในคะน้องเนนทั้ง
ครับ ครับ ประเภทเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกวัวทุกคู่นี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
ครับ ปนปีครับ
ทำออนทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้อง
ครับ 100% ครับ
เต็มร้อยเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในไส้ตา
100% ครับ
รอยแล้วพร้อมฮิตพร้อมแทงพร้อมปะทะถ้าเข้าสกิดให้ชนพรุ่งนี้พร้อมไหม
ครับ ยังครับไม่ได้ใช้ข้อเดียว
ยังนะคะไม่ได้ใส่เข้าที่รอวันชนกันดีกว่านะคะค่ะเน้นทางทุกคู่รอบนี้นิสัยเป็นยังไงบ้างคะน้อง
ครับ กาวติดใจดีครับ
นิสัยดีนิสัยคุณนะคะไม่ดนไม่รายจำควานไหมน้องตัวนี้
ครับ ไม่ครับ
ไม่นะคะใครก็ได้เข้าได้ทางเพนะคะค่ะให้น้องฝากถึง
ครับ
FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
กวากเครื่อง FC ปากหนังตาล่ามาเจียมมากมากับรวมนี่เต็มร้อยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นได้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโคโนแซมพยัคฆ์บูรพาเล็กหรือว่าเณรถั้งนะคะเณรถั้งทำการชนกับโคแดงงามวันธงชัยหรือว่าแดงบอลใกล้ทำการชนเป็นคู่เอพิเซตคู่ที่5ของรายการชิงเงินรางวัลกันที่620,000
ครับ
บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ